สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนมายา Channel นะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วเป็นคลิปเป็นคลิปที่สองนะเอ่อเป็นหัวข้อที่สองของบ้านมนมายานะ จะมาในหัวข้อของการอ่านดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกรกฎาคมว่าจะเจอกับปัญหาอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่ต้องระวัง มีอะไรบ้างที่ต้องเจอนะ เป็นแนวโน้มนะ แล้วก็จะดูท้ายคลิปอาจารย์จะมีวิธีบอกให้นะว่าจะแก้มันยังไงดี หรือว่าจะทำยังไงจะรับมือกับปัญหาต่างๆได้ยังไงดีนะ อาจารย์จะเน้นในการอ่านของเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพนะ ในส่วนของเรื่องความรักค่อนข้างเซนซิทีฟ อาจารย์อาจจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งเป็น เป็นสำหรับความรักโดยเฉพาะเลยนะ อ่ะ ดวงคนเกิดวันพฤหัสนะ อาจารย์จะมีไพ่ทั้งหมดเจ็ดสำรับ จะดูว่าคนเกิดวันพฤหัสได้สำรับไหนนะ สำรับที่สี่ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส สำรับที่สี่ สำรับนางเงือก อ่ะ เหมือนเดิมนะ การอ่านลักษณะนี้จะเป็นอ่านการอ่านไพ่แบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อาจจะรู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงไปแล้วกันเนาะคนเกิดพฤหัส จะเลือกไพ่สิบใบการงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะ มีความเบื่อหน่ายในงาน มีความแบบอยากเปลี่ยนงาน มีความอยากย้ายงาน หรืออยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่มันยังไม่ใช่จังหวะเวลา คนเกิดวันพฤหัสอะ มันเหมือนกับว่ายังต้องอยู่ที่เดิมแบบเดิมไปก่อน หรือว่าเป็นบางคนนะ อาจจะได้ย้าย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะได้อยู่ในที่ทำงานเดิมๆ หรือในสภาวะเดิมๆ หรือคนที่เปลี่ยนงานไปอะ หวังว่าจะการเปลี่ยนงานจะทำให้มันดีขึ้น กลายเป็นว่าการเปลี่ยนงานไปก็อาจจะไปเจอกับสภาวะที่มันเหมือนเดิมอะ ใครที่เปลี่ยนงานไปหรือยังทำงานอยู่ในสายงานเดิมๆอะ อาจารย์ก็ยังเห็นว่ามัน มันอาจจะได้รับความเบื่อเหมือนเดิม งานที่กดดันเหมือนเดิม หรืออะไรอะไรที่มันยังไม่สามารถหลุดจากสิ่งเดิมๆที่เราเป็นได้อะ หรือยิ่งบางคนก็คืออยากออกอยากเปลี่ยน แต่ว่าไม่เปลี่ยนไม่ไปสักที มันก็ยังอยู่แบบเดิมอะ แต่ถ้ากล้าตัดสินใจ อาจารย์เห็นว่าคนเกิดวันพฤหัสอะ ถ้ากล้าตัดสินใจที่จะเริ่มต้นอะ ได้งานใหม่แล้วไปเลย หรือเป็นงานที่ตัวเองไม่เคยทำก็ตามแต่ก็ขอให้แบบตัดสินใจที่จะเรียนรู้แล้วก็ออกไปเลยอ่ะ อาจารย์เห็นว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากกว่า เพราะว่าหลายคนที่อยากไปแต่ไม่ได้ไป ทั้งๆที่มันกังวลในหลายๆอย่างเนาะ กังวลเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ กังวลเรื่องของการไปเจอสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าบางคนกังวลเรื่องการเดินทาง ได้งานที่ไกลบ้านไม่อยากไปอย่างเงี้ย แต่มันกลายเป็นว่าเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเจออยู่นะ สภาวะเดิมๆที่เราเจออยู่มันก็ยังเป็นแบบนั้นแหละคนที่ทำงานประจำอาจารย์เห็นแบบนั้นอ่ะ เออ ว่าอยากไปอยากออก แต่พอถึงเวลาได้งานจริงๆกลับไม่ไป ถึงเวลาได้งานจริงๆกลับกังวล กลัวว่าจะทำงานใหม่ไม่ได้ เป็นห่วงเรื่องการเดินทาง เป็นห่วงเรื่องเพื่อนใหม่ เป็นห่วงเรื่องการทำงานใหม่ๆที่ไม่ตรงสายเดิม หรือว่าคนที่ เพราะอาจารย์เห็นว่าคนเกิดวันวันพฤหัสเนี่ย ถ้าได้เริ่มต้นงานใหม่ในงานที่เกี่ยวกับการพูด งานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ งานเกี่ยวกับงานใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยทำมาก่อนเลย แล้วเราได้เริ่มต้น หรือว่าไม่ตรงกับสายที่เรียนมาเลยเนี้ย จะดีนะ เพียงแต่ว่าต้องกระตือรือร้นให้มากๆ ต้องเรียนรู้ให้มากๆ เพราะว่าเห็นว่างานที่เราต้องไปเริ่มทำแล้วแบบงานที่มันต้องอยู่ในแสงอะ งานที่เป็น เป็นที่จับตามองอย่างนี้แล้วกัน งานที่พอเราไปเริ่มงานแล้วมันเหมือนกับว่ารู้สึกว่าทุกคนต้องจับตามองตำแหน่งนี้เป็นพิเศษอะ อันนี้มันจะไปได้ดีนะ เพียงแต่เราต้องทำอะไรให้มันโดดเด่นนะ เราต้องทำอะไรให้คนเห็นว่าความสามารถของเราคืออะไร อันนี้มันจะไปได้ดีมากเลย สำหรับคนที่ลังเลได้งานแล้วไม่ย้าย หรือคิดจะออกก็ไม่ออกสักที แบบอยากจะไปแต่ยังไม่เปิดดูสักทีว่าที่ไหนเขารับสมัครงาน หรือยังไม่ได้เริ่มต้นเลย อันนี้บอกเลยว่าจะต้องอยู่อย่างเงี้ยไปอีกนานเลย คนที่ไม่ตัดสินใจสักทีก็อยู่แบบเดิม หรือมีอีกกรณีนึงคืออยู่ดีๆไม่ได้คิดจะย้ายงานเลยค่ะ อยู่ดีๆได้เฉยทิ้งเรซูเม่ไว้นานมากแล้ว อยู่ดีๆถูกเรียกให้ไปทำ อันนี้ อันนี้กรณีนี้อาจารย์ถือว่าดีเลย คนที่แบบไม่ได้ตั้งใจหรือว่าหมด passion ในการทำงานไปแล้ว อยู่ดีๆถูกเรียกให้ไปทำงาน อันนี้สนับสนุนให้ไปเลยนะ เออ สำหรับคนที่ยังไม่ ไม่ตัดสินใจสักทีก็อยู่แบบเดิมไปก่อน คนที่ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆต้อง active ตัวเองให้มากๆเลย ทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจให้ได้ ทำ present ตัวเองออกมาให้ได้ อันนี้จะได้รับความไว้วางใจจากทางผู้บริหารเลย สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ อะไรที่มันรั้งไว้ไม่ได้ก็ต้องปล่อย เออ อะไรที่มันฝืนทนทำมานานแล้วอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ยังเห็นว่ามัน มันยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ หรือว่าอาจต้องรอให้พ้นจากเดือนกรกฎาคมไปก่อนนะ ในเดือนกรกฎาคมสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนะ ต้องเป็นปลายๆเดือนเนาะ ถึงจะมีเรื่องเงินดีๆ หรือมีข่าวดี มีลูกค้ารายใหญ่อะไรเข้ามา ลูกค้าต่างประเทศเข้ามาต้องเป็นปลายเดือน แต่ในช่วงต้นเดือนเนี่ย วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนี่ย คนเกิดวันพฤหัสบดีของเดือนกรกฎาคมอ่ะ มันจะแห้งเหี่ยวนิดนึง เจ้าของกิจการอ่ะ มันจะรู้สึกว่าทำไมไม่มีอะไรใหม่ๆเลย การเงินก็มีปัญหา หรือว่าสิ่งอะไรที่ เอ่อ มันติดขัดอยู่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆ อันเนี้ยอยากให้เริ่มต้นคิดที่มันนอกกรอบขึ้น หรือว่าเจ้าของกิจการที่ทำอะไรแบบเดิมมานานนะ อาจารย์เห็นว่ามันต้องโฆษณาต้องโปรโมท ต้องประชาสัมพันธ์นะ ทางสื่อออนไลน์ Facebook ต่างๆอะไรเงี้ย ไปทำแล้วมันจะดีขึ้นนะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วงานมันแย่มานานนะ อันนี้เห็นว่ามันมีวิธีที่จะไปได้ดี แต่เราไม่ค่อยกล้าเสี่ยง บางทีเราไม่กล้าออกจากเรื่องเดิมๆ ธุรกิจเดิมๆ หรือไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆอ่ะ หรือว่า ต้องลงทุนโฆษณาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่สู้อะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเห็นผลหรอมันเห็นผลจริงๆนะต้องลองทำดูเริ่มจากน้อยๆดูก่อนก็ได้หรือเปลี่ยนวิธีการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือเพิ่มพวกโปรโมชั่นต่างๆเนี้ยคนเกิดวันพฤหัสไปได้ คนที่ขายเกี่ยวกับเครื่องดื่มน้ำอาหารการกินอย่างเงี้ยไปได้นะไปได้ดีเลยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในเดือนกรกฎาคมเพียงแต่ว่าเหมือนที่บอกต้องเริ่มต้นเอาตัวเองออกมาให้คนอื่นเห็นน่ะหรือใครที่ขายของอยู่ไม่เคยลงพวกแอปต่างๆอ่ะโรบินฮูดเอยแกร็บเอยอันนี้ไม่ได้โฆษณานะ <laughs> นี่แหละก็สามารถไปทำได้มันจะทำให้ตัวเองเพิ่มยอดขายมากขึ้นบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะลงทุนหรือไม่อยากจะขยับขยายเพิ่มแต่บางทีถ้าเราลองเสี่ยงอ่ะ มันจะดีขึ้น แต่ไม่อยากให้เขาเรียกว่า อย่าไปคาดหวังอะไรให้มากอ่ะอยากให้ทำไปโดยความตั้งใจของเราเนี่ยแหละแล้วมันจะเห็นผลของมันมาเองอ่ะเออแต่สำหรับคนที่รอเงินรอเงินรออะไรอยู่เนี่ยอาจารย์เห็นว่าจะมีเงินฟุกๆเข้ามานะจะมีเงินที่แบบว่าไม่คิดว่าจะได้มันก็ได้เข้ามาเออส่วนอะไรที่เราคิดว่าจะได้มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ในเดือนในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอย่าไปคาดหวังเงินอะไรที่มันยังแบบเงินอยู่ในอากาศอะอย่าเพิ่งไปคาดคิดเดี๋ยวถึงเวลามันจะได้มันได้เองเออมันก็จะมาจากความรู้ความสามารถของเราด้วยแต่ก็จะมีเงินฟุกๆเข้ามาด้วยเช่นกันจะมีโอกาสต่างๆหรือว่าเอ่อใครที่เชื่อเรื่องการไหว้สวดมนต์บูชาอาจารย์เห็นว่ามันจะเป็นผลที่ดีนะแต่คนเกิดวันพฤหัสถ้ารู้สึกว่าชีวิตติดขัดอะลองนึกให้ดีไปขอพรไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนมาหรือเปล่าโดยเฉพาะที่ที่จังหวัดที่ติดน้ำใกล้น้ำหรือทะเลต่างๆเนี่ยเออหรือว่าใกล้แม่น้ำพญานาคแม่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยลองดูซิว่าใครที่รู้สึกติดขัดมีการไปบนไปขอพรอะไรไว้แล้วยังไม่ได้ไปแก้ไปทำหรือเปล่าถ้าไปทำอันนี้อาจารย์ก็เห็นว่ามันก็จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนหรือว่าทำให้ชีวิตกลับมาดีขึ้นเป็นความเชื่อนะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครไม่เชื่อก็ผ่านไปเอออาจารย์เห็นว่าคนที่ติดขัดเนี่ยสามารถไปทำอย่างนี้แล้วจะดีขึ้นเรื่องของสุขภาพให้ระวังโรคเกี่ยวกับ กระดูกการปวดตัว ออฟฟิศซินโดรมการปวดช่วงขาช่วงหัวเข่าคนเกิดพฤหัสแล้วทำงานที่ต้องเดินที่ต้องเดินมากๆเนี่ยให้ระวังเรื่องของการรับน้ำหนัก ข้อเท้าหัวเข่าเนี้ยมีอาการปวดหรือว่าใครที่เป็นโรคเกาต์เป็นโรคเกี่ยวกับข้อเข่าข้ออะไรเงี้ยต่างอันนี้ต้องไปต้องไปดูแลหรือว่าต้องไปติดตามอย่างใกล้ชิดนะให้ปรับเรื่องของการนอนใครที่รู้สึกว่าที่นอนมีปัญหาหรือเปล่าที่นอนมันนิ่มไปไหมแข็งไปไหมหมอนที่เรานอนอยู่มีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยลองดูให้ดีจริงๆมันอาจจะมาจากสาเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้นะอาจารย์เห็นคนที่ปวดตัวแต่มันมาจากพวกที่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นต้องลองไปดูดูดีว่าที่นอนเราหัวเตียงเราหันไปถูกทิศถูกทางหรือเปล่าที่บนหัวเตียงเรามีอะไรที่มันแบบอยู่บนหัวเราแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่าหรือว่าห้องที่มันอึมครึมเกินไปลองเปลี่ยนผ้าม่านไหมเปลี่ยนเป็นสีสันสดใสเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีขาวไหมใครที่ชอบนอนมืดๆครึมๆเนี่ยมันก็มีผลกับเขาเรียกว่าอะไรมันมีผลทางสภาพจิตใจอ่ะเออมันเป็นเหมือนจิตวิทยาอันนี้ต้องไปทำห้องนอนตัวเองให้มันปรับเรื่องของที่นอนห้องนอนอาการเจ็บป่วยปวดเนื้อปวดตัวต่างๆอาจจะดีขึ้นอืมโรคที่มันเป็นอยู่เกี่ยวกับเรื่องอาการปวดเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่มันร้ายแรงรุนแรงนะแต่ให้ระวังเรื่องของตามที่บอกไว้หรือว่ามีบางคนปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจเรื่องของการหายใจไม่ทั่วท้องหายใจรู้สึกว่า หายใจแล้วมันเหมือนแบบเหมือนมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันหายใจติดขัดอะโรคทางเดินหายใจเนี่ยอันนี้ต้องต้องระวังนะอาจจะต้องไปหาหมออันเนี้ยต้องดูซิว่าเอ๊ะเราห้องเราอากาศมันโฟลว์ไหมลองติดเครื่องฟอกอากาศไหมหรือว่าคนที่เป็นโรคหอบหืดอะไรเงี้ยมันต้องระวังนะเรื่องของการหายใจการเป็นภูมิแพ้คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยน่ากลัวอยู่เรื่องของเรื่องของความภูมิแพ้ต่างๆนะอันนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวสามารถไปได้เริ่มต้นไปได้เรื่องของการเงินก็เหมือนที่บอกมีเกณฑ์มีโชคก้อนใหญ่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากคือถึงเวลามันจะมาเองอืมอันที่คาดหวังก็อาจจะไม่ได้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองดูให้ว่า มีอะไรที่จะแก้ไขปัญหาหรือจะทำให้คนเกิดวันพฤหัสดีขึ้นได้นอกจากที่บอกนะใครใครไปบนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วติดเอาไว้อย่างเงี้ยถึงเวลาก็ต้องไปแก้ท่านเลยนะ อันนี้ไพ่ที่จะใช้จะเป็นไพ่ชื่อไพ่โชคดีมีสุขนะจะเป็นไพ่ออราเคิลของคนไทยนะ เนี่ยทางแก้ไขปัญหา ก็มีสติให้มากอันนี้อาจารย์จะบอกเกือบทุกวันนะอันนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้พูดเองนะมันก็ขึ้นมาจากในไพ่จริงๆนะเนี่ยการมีสติมากๆสติมาปัญญาจะเกิดแล้วก็ให้ระวังเรื่องของศีลต่างๆเรื่องแล้วก็อีกเรื่องให้ระวังเรื่องของเก็บของของมีค่าระวังของมีค่าหายคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยให้เก็บของให้ดีระวังของมีค่าหรือของที่มีราคาหายระวังถูกโกงอันนี้ต้องเก็บรักษาให้ดีอ่ะคนที่วางของไม่เป็นที่เป็นทางอ่ะอันนี้อาจารย์ก็เห็นแค่ตรงนั้นแหละวางของเก็บของไม่เป็นที่เป็นทางก็อยากให้ไปจัดเก็บของให้ดีๆบางคนที่ของหายอยู่อ่ะนึกดีๆเดี๋ยวจะหาเจอเพราะว่าเห็นอยู่ว่าเราไปวางของผิดที่ผิดทางแล้วก็เรื่องของการเงินอะไรต่างๆความสำเร็จมันรออยู่อ่ะเพียงแต่บางอย่างมันต้องลงมือทำหรือว่าบางอย่างมันต้องรอเวลาแค่นั้นเองแค่มีสติปัญญามากๆแล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายบางคนใช้เงินเยอะหมดไปกับอะไรค่ากินค่ากินค่าเที่ยวค่าเดินทางอย่างเงี้ยบางคนบอกเอ้ยทำไมเงินไม่เหลือเลยอาจารย์คนเกิดพฤหัสเนี่ย ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยคิดมากเรื่องการใช้เงินเวลาจะจะกินอ่ะเออกินเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างเต็มที่เพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยถ้าประหยัดเรื่องอาหารการกินได้เนี่ยอาจารย์ก็เห็นว่าการเงินก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้เออเนี่ยให้ระวังเรื่องของการช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยการใช้เงินแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะสมมุติไปห้างแล้วไม่ได้ตั้งใจซื้อของเลยอยู่ดีๆก็แบบกวาดมาหมด shelf เลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังเรื่องของการนี่แหละช้อปปิ้งมีสติให้มากๆทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยสตินะอาจารย์ถึงบอกว่าเรื่องการดูดวงมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นแค่ guideline หรือว่าเออมีบางอย่างที่ทักทายก็อาจจะจะแบบมันก็อาจจะไปปรับใช้จริงได้แต่ว่าไม่อยากให้ไปหมกมุ่นหรือไปงมงายกับมันมากจนเกินไปนะ ก็มีสติแล้วก็จะผ่านเดือนกรกฎาคมไปได้นะขอให้คนเกิดวันพฤหัสบดีโชคดีในเดือนกรกฎาคมนะแล้วก็ฝากติดตามเพจบ้านมนมายาไว้ด้วยนะอาจารย์จะลงพวกการทำบุญหรือว่าการแก้ไข การมีบอกบุญอะไรต่างๆก็เข้าไปดูที่เพจบ้านมนมายาได้นะคะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านค่ะขอให้โชคดีค่ะ